สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้ รีวิวเสื้อ3ตัว วันนี้จะส่งไปที่ไหนเนาะ ส่งไป นครราชสีมาโคราช ใช่ไหมลูกค้าโคราช นี่ สวยๆงามๆ3ตัวค่ะลูกค้า วันนี้จะส่งไปโคราช ของหมอส่งไปแล้วนะคะอันนี้ไม่ใช่ สวยงามค่ะลูกค้า ตะเข็บแบนะลูกค้าอันนี้ค่ะตะเข็บ แบ เหมือนผ้าหน้าร้านนะคะลูกค้า อันนี้เป็นคอกลม ลายกระเป๋าจะใส่เหมือนกระชายเสื้อนะคะลูกค้านี่ อันนี้มีกระเป๋านะ กระเป๋าจะใส่ ตรงลายพอดี กระเป๋ากลืนไปกับชายเสื้อนะคะลูกค้า นี่ค่ะ สวยงาม เป็นผ้าปาเต๊ะนะคะลูกค้า ลูกค้าชอบตัดได้เลยค่ะลูกค้า ตัดได้เลย สวยงามทุกตัวลูกค้า นี่ค่ะ นี่กระเป๋าจะ กลืนไปกับ กระเป๋ากลืนไปกับชายเสื้อนะคะลูกค้านี่ นี่ค่ะกระเป๋า สวยงามค่ะลูกค้า นี่ ข้างหลังก็สวยนะคะลูกค้าข้างหลังก็ นี่ สวยงามทุกตัวค่ะลูกค้า400นะคะลูกค้าค่าผ้าค่าตัดค่าส่งพร้อม ลูกค้าสนใจ เดี๋ยวจะให้ดูผ้านะคะลูกค้าผ้ายังอยู่เยอะเลยล็อตที่11ล็อตที่11ยังไม่หมดนะคะลูกค้า เดี๋ยวจะพาไปดูผ้านะคะตอนนี้ดูตัวเสื้อก่อนเนาะ ตัวเสื้อสวยงามค่ะลูกค้า ผ้าบูติกนะคะลายไทยก็อยู่ค่ะลายไทยก็มีเยอะนะคะ ลูกค้าชอบ สั่งตัดได้เลยค่ะตัวละ400 400ค่าผ้าค่าส่งพร้อม นี่ค่ะลูกค้า ลูกค้าเอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ ไหล่เท่าไหร่ ความยาวเสื้อเท่าไหร่แขนยาวเท่าไหร่ ลูกค้า ส่งมา เข้าไปในไลน์เลยนะลูกค้าทำไลน์หาช่างได้เลยค่ะ ถ้าเบอร์โทร ทำไลน์ที่เบอร์โทรก็ได้ค่ะลูกค้าหรือไม่ก็ไปทำไลน์ที่ช่องนะคะ กดเข้าไปเลยที่บ้านน่ะแล้วก็ไปสแกนบาร์โค้ด ทำไลน์ได้เลยแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะลูกค้าลูกค้าชอบอะไรที่ช่างไล่ไป เยอะค่ะต้องประมาณ 300-400 คลิปแล้วมั้ง 300-400 วิดีโอแล้วค่ะ ลูกค้าชอบเปิดดูได้เลยนะคะชอบอะไร เสื้อแบบไหนผ้าอะไรลูกค้าแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ช่าง สวยงามคุณลูกค้าหน้าร้อนใส่เสื้อ บัตใส่เสื้อปาเต๊ะกัน นี่ค่ะ สวยงาม นี่สีนี้ก็สวยนะคะลูกค้า ตะเข็บแบเหมือนกันนะคะลูกค้านี่ค่ะตะเข็บแบเหมือนกัน สวยงาม ด้านหลังก็สวยนะคะลูกค้า ด้านหลังก็สวยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามทุกตัวนะคะลูกค้า ช่างไม่ได้ตัดเป็นผ้าโหลนะคะช่างตัดเป็นเสื้อหน้าร้านให้นะคะ สนใจ แคปหน้าจอแล้วสั่งตัดได้เลยค่ะ สวยงามทุกตัวนะคะลูกค้า ยังมีตัวนู้นอีกหนึ่งตัวค่ะลูกค้า สวยงามเดี๋ยวติดกระดุมก่อนนะ นี่ค่ะสวยงามมากๆดูอีกรอบนึงค่ะลูกค้าใส่กระดุมแล้วดูอีกรอบนี่สวยงาม นี่นะคะสวยงามลูกค้ามาดูตัวนี้เลยตัวนี้ปกฮาวายตัวนี้ปกฮาวายค่ะลูกค้า สวยงาม ใส่ ไปต่างจังหวัดได้เป็นใส่เป็นเสื้อคลุมได้ใส่เป็นเสื้อทำงานก็ได้นะคะ ใส่เดินเล่นเดินไปตลาด ไปต่างจังหวัดใส่เดินทาง ใส่ทำงานได้ นี่ค่ะอันนี้ปกฮาวายนะคะลูกค้า มีกระเป๋าด้วยนะคะนี่ค่ะนี่กระเป๋าอยู่นี่เลย กระเป๋าจะเกินไปกับเนื้อผ้านี่กระเป๋าข้างนี้ก็มีนะคะลูกค้านี่ นี่ค่ะ ตะเข็บแบเหมือนกันนะคะลูกค้าทุกตัวช่างจะแบตะเข็บหมดนะคะ ตัดเสื้อแบตะเข็บนะคะลูกค้า นี่ค่ะ สวยงามค่ะลูกค้า นี่เลย สวยงามวันนี้จะส่ง ไปโคราชนะคะ3ตัว สวยงามสวยงามทุกตัวนะคะลูกค้าลูกค้าสั่งตัดได้เลย400ค่าผ้าค่าตัดค่าส่งพร้อม สวยงาม สวยค่ะลูกค้าสวยค่ะ สั่งตัดได้เลยนี่กระเป๋านะคะนี่กระเป๋าข้างนี้ก็มีนะกระเป๋าสองข้างนะคะลูกค้า กระเป๋าจะดูไม่ออกนะคะว่ามีติดกระเป๋าไว้ สวยงาม ลูกค้าแคปหน้าจอแล้วส่งไลน์มาหาช่างเลยค่ะทำไลน์มาเลย แล้วเราก็มาคุยกันในไลน์นะคะถ้าคนไหนไม่มีไลน์ลูกค้าคนไหนไม่มีไลน์ก็โทรสั่งตัดได้นะคะคนนี้ก็ไม่มีไลน์นะคะลูกค้าคนนี้ไม่ได้ทำไลน์นะคะโทรมาแล้วก็จดที่อยู่ไว้ให้ แล้วก็บอกไซส์เสื้อ ลูกค้าก็จะบอกไซส์เสื้อให้ ค่ะ อันนี้เก็บปลายทางนะคะลูกค้า3ตัวนี้เก็บปลายทางนะ ปลายทางก็มีค่ะลูกค้า สั่งตัดได้เลยปลายทางขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะลูกค้าค่าส่ง ค่าที่เขา เอาโอนบัญชีเข้าเขาเอาเงินโอนเข้าบัญชีให้นะคะทาง ทาง ลาซาด้าทางอะไรอ่ะ ทางเคอรี่นะคะทางเคอรี่อ่ะเขาจะ เก็บปลายทางให้เขาก็จะคิดค่าบริการของเขานะคะลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าโอนสะดวกโอนโอนค่ะโอนนะคะลูกค้า สะดวกโอนโอนได้เลย400 400แต่ถ้าปลายทางขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะลูกค้า เพื่อให้เคอรี่เขาหักของเขา ที่เขาต้องเก็บเงินมาให้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะลูกค้า สีหวานแหววสวยงามใส่เดินทางได้ ใส่ไปตลาดได้ค่ะลูกค้า นี่มีเชือกด้วย ได้ติดอยู่ค่ะลูกค้า สวยงามสวยงามทุกตัวนะคะลูกค้า ถ้า บวกเพิ่มตัวละ50 บาท หรือว่า หลายๆตัวก็เพิ่ม100นะคะลูกค้า สวยงาม สะดวกโอนโอนนะคะลูกค้าไม่สะดวกโอนปลายทางก็มีค่ะแต่ขอบวกเพิ่มให้ Lazada เขาให้บวกเพิ่มให้เคอรี่เขาหน่อย ลูกค้า นี่ค่ะสวยนะคะลูกค้า แคปหน้าจอทำลายได้เลยนะคะลูกค้า นี่ค่ะ จะพาไปดูผ้านะคะเดี๋ยว ก่อนจะดูผ้าเอากางเกงมาให้ดูก่อนค่ะ นี่ค่ะสองตัวนี้กางเกงสองตัวนี้เอว38นะคะลูกค้าสะโพก50ลูกค้าคนไหนใส่ได้บ้าง เอว38สะโพก50ยาว37ความยาวนี้ตัดให้ได้นะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าชอบ ถ้าลูกค้าชอบสั่งได้เลยค่ะนี่ค่ะสองตัวนี้ สองตัวนี้ขายนะคะลูกค้า ตัดให้ลูกค้า แล้วลูกค้า ไม่ได้มารับนะคะ ลูกค้ากลับต่างจังหวัดไปแล้ว ก็เลยไม่ได้รับ ไม่ได้แม่โทษโทษค่ะโทษโทษนะคะโทษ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  ค่ะลูกค้า38เอว38สะโพก50นะคะลูกค้า400ค่ะ2ตัวนี้ส่งให้เลยนะคะใครรับ2ตัวนี้ส่งให้วันนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปลายทางก็สั่งได้นะคะลูกค้าปลายทางขอบวกเพิ่มหน่อยค่ะ ให้เคอรี่เขา ค่ะ นี่ค่ะ ขอบวก50 บาทนะคะลูกค้า ปลายทางขอบวกเพิ่ม50 บาทถ้าโอนส่งให้ฟรีนะคะลูกค้า ไม่บวกเพิ่มนะคะ400ค่าผ้าค่าตัดค่าส่งอยู่ใน400นะคะลูกค้า แต่ถ้าปลายทางขอเพิ่ม50 บาทนะคะ นี่ค่ะ สวยงามทุกตัวนะคะลูกค้า สนใจกางเกง2ตัวนี้สั่งได้เลย โทรมาหาได้เลยค่ะเก็บปลายทางได้นะคะลูกค้า นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูผ้านะคะ ผ้าหน้าร้านก็ลูกไม้สวยสวยนะคะลูกค้า อันนี้ผ้าหน้าร้าน นะคะ ผ้าหน้าร้านสวยงาม ก็เรียกผ้าอะไร ไม่ใช่ผ้าใยบวบนะคะลูกค้าเป็นผ้าตะข่ายดีกว่า ตะข่ายเป็นผ้าตะข่าย ผ้าตะข่าย ปักดอก ลูกค้าจะพาไปดูผ้านะคะลูกค้า นี่ค่ะลูกค้า